สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นนะครับไปดูผลงานเมื่อคืนก่อนเลยครับสรุปผลงานบอลเต็ง วี พี สามคู่เมื่อคืนวันที่ยี่สิบสี่นะครับบินแรกเป็นโตลูก้านะครับเปิดบ้านเสมอขับอเมริกานะครับหนึ่งต่อหนึ่งทีเด็ดของราชันคู่นี้นะครับต่อไปที่ขับอเมริกาในเรท ศูนย์จุดสองห้า นะครับผลสรุปนะครับบินนี้เสียไปครึ่งครับบินที่สองเป็นโตริโน่นะครับที่เปิดบ้านเสมอกับ เอ เอส โซมาหนึ่งต่อหนึ่งทีเด็ดของราชันคู่นี้ต่อปอไปที่ เอ เอส โซมานะครับผลสรุปนะครับบินนี้ก็เสียไปครึ่งครับและบินที่สามบินเน้นของเราวันนี้นะครับเป็นนีเวลโอบอยนะครับที่เปิดบ้านแพ้เอสตูเดนเต้ราพาต้านะครับศูนย์ต่อหนึ่งทีเด็ดของราชันคู่นี้เลือกรองไปที่เอสตูเดนเต้ราพาต้านะครับในเรทปอปอผลสรุปนะครับบินเน้นของเราวันนี้กินเต็มครับสรุปผลงานบอลเต็ง วี พี สามคู่เมื่อคืนก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเสียครึ่งไปสองบินแต่ยังดีนะครับบินเน้นของเรามานะครับวันนี้ก็ยังกำไรนิดหน่อยครับเดี๋ยวมีสเต็ปเช้าอีกสองบินนะครับสมาชิกในกลุ่มรอรับกันได้เลยครับและนี่คือผลงานล่าสุดของราชันบอลเต็งนะครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลยและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ แอท อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มเขามีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับและสำหรับวันนี้ก็วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็สี่คู่นะครับหยิบมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับบอลวันจันทร์นี้นะครับมีลงเตะกันค่อนข้างน้อยเลยนะครับก็คัดมาสี่คู่เหมือนเดิมนะครับวันนี้จะมีรัสเซียพรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่สวีเดนออสเวนคานหนึ่งคู่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษหนึ่งคู่และปิดท้ายกันที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับคู่แรกเฟเคิลนะครับเปิดบ้านพบรูเบนคาซานคู่ที่สองวานาโมนะครับเปิดบ้านพบซิริอุสคู่ที่สามโคเวนทรีนะครับเปิดบ้านพบฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์และคู่ที่สี่สปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านพบริโออาฟ ไปกันที่คู่แรกนะครับเราไปกันที่รัสเซียพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างเฟเคิลนะครับเปิดสนามเซนทานีโปรโซยุปนะครับพบกับทางด้านรูเบนคาซานครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาห้าทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในตารางคะแนนตอนนี้นะครับเฟเคิลอยู่อันดับที่สิบหกลงเล่นไปแปดนัดครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ห้าเก็บได้ห้าแต้มเข้าอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนรูเบนคาซานนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบห้าลงเล่นแปดนัดครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สี่เก็บได้หกแต้มเข้าอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านเฟเคิลเล่นไปสามนัดครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเข้าอยู่ที่ สามสิบสาม มจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนรูเบนคาซานนะครับเล่นเกมเยือนไปสามนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้สองค่า win rate อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สถิติ Head to Head คู่นี้เคยเจอกันมาแค่ครั้งเดียวนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เป็นการเตะกันในรอบอุ่นเครื่องนะครับตอนนั้นก็เป็นรูเบนคาซานนะครับที่เปิดบ้านเสมอเฟเคิลสี่ต่อสี่ ฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกการของเฟเคิลก็ถือว่าแย่อยู่นะครับชนะสองเสมอสามแพ้ห้าเข้าวินไปห้าจบเกมสูงไปสามเกมล่าสุดเตะบอลถ้วยในรัสเซียนะครับบุกเสมอกาโซวิกโอเรนเบิร์กศูนย์ต่อศูนย์ส่วนเกมล่าสุดในลีกนะครับเป็นการบุกเสมอเยคานเตินบุกนะครับศูนย์ต่อศูนย์และเกมล่าสุดในบ้านนะครับเป็นการเปิดบ้านเสมอกับคลาโนดาศูนย์ต่อศูนย์ครับส่วนรูเบนคาซานะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกการเหมือนคัดลอกกันมาเลยนะครับชนะสองเสมอสามแพ้ห้าเข้าวินไปสามจบเกมสูงไปเจ็ดเกมล่าสุดเตะบอลถ้วยในรัสเซียนะครับเปิดบ้านเสมอกับ เอฟ เค รอสตอฟหนึ่งต่อหนึ่งส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปแพ้ดิสนีย์น็อตโกลอสนะครับสองต่อหนึ่งและก็บุกแพ้ เอฟ เค รอสตอฟนะครับสามต่อศูนย์ฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดครับเฟเคิลยิงหกเสียสิบสองผลต่างลบหกเฉลี่ยได้ ศูนย์จุดหก ลูกต่อเกมส่วนรูเบนคาซานะครับยิงสิบเสียสิบเก้าผลต่างลบเก้าเฉลี่ยได้หนึ่งลูกต่อเกมสิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านฟาเคิลน่าจะใช้งานรุสซันมากันอันเดรเมนเดลกเวกเวสกิรีส่วนรูเบนคาซานะครับวันนี้ใช้อูโกชุกวูอีวูมิลินดาคุและโจเอลฟาเมเย่นะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกเสมอราคาสองให้เฟเคิลต่อปออัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับเฟเคิลชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ และรูเบนคาซานตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งราคาสองอยู่ที่สองลูกครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เฟเคิลชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดสี่ห้า รูเบนคาซานชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดแปดแปด และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดศูนย์ห้า ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเฟเคิลถ้าต่อปอนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งส่วนรูเบนคาซานะครับถ้ารองในเรทปอนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้ครั้งเดียวสูงในเรทสองลูกครึ่งนะครับเฟเคิลเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งส่วนรูเบนคาซานะครับสูงสองลูกครึ่งเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งครับคู่นี้เป็นการโคจรมาพบกันของทั้งสองทีมที่มีผลงานย่ำแย่และจมอยู่โซนท้ายของตารางด้วยกันทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านเฟเคิลนะครับฟอร์มในรังของพวกเขาสามนัดแรกมาครบทุกรสชาติทั้งชนะเสมอและก็แพ้แมตช์นี้นะครับเตรียมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของรูเบนคาซานที่ผลงานนอกบ้านสามเกมแรกพวกเขายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับเรทราคาเปิดออกมาให้เสมอกันนะครับยอมรับว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างเสี่ยงอยู่เลยนะครับแต่ในฐานะตัวผมนะครับยังชอบไปที่สกอร์ต่ำนะครับสองลูกครึ่งถึงชนะก็น่าจะแค่เฉือนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับไปที่สกอร์ต่ำในเรทสองลูกครึ่งครับฟันธงคู่นี้เสมอกันศูนย์ต่อศูนย์จัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่สองนะครับเราไปกันที่สวีเดนออสเวนคานะครับเป็นการพบกันระหว่างวานาโมนะครับเปิดสนามฟินเวสวันเล่นนะครับพบกับทางด้านซิริอุสครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับโดยในตารางคะแนนตอนนี้นะครับวานาโมอยู่อันดับที่เก้าลงเล่นไปยี่สิบสามนัดครับชนะสิบเสมอสองแพ้สิบเอ็ดเก็บได้สามสิบสองแต้มเข้าที่ สี่สิบสามจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนซิริอุสนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสี่ ลงเล่นไป ยี่สิบสาม นัดครับชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ สิบสอง เก็บได้ ยี่สิบสาม แต้มเข้าอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านวานาโมเล่นไป สิบเอ็ด นัดครับชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หก เข้าอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนซิริอุสเล่นเกมเยือนไป สิบเอ็ด นัดชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ ห้า เข้าอยู่ที่ สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ สถิติ head to head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันเป็นซิริอุสนะครับที่ทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับเอาชนะไป สอง ครั้งนะครับเสมอกัน สอง ครั้งและวานาโมเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้งเกมล่าสุดซิริอุสเปิดบ้านชนะวานาโมสองต่อศูนย์ส่วนเกมล่าสุดในบ้านซิริอุสนะครับเจอกันเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง คู่นี้เสมอกันศูนย์ต่อศูนย์ อัตราการทำเงินนะครับแบ่งกันไปคนละสองครั้งและก็เจ้าไปหนึ่งครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกันห้านัดล่าสุดจบต่ำไปสี่ครั้งครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมธุรการของวานาโมก็ถือว่ามาดีอยู่นะครับชนะหกเสมอสองแพ้สองเข้าวินไปหกจบเกมสูงไปสี่เกมล่าสุดบุกชนะเยอร์กาเด้นหนึ่งต่อสองส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะเอฟฟอกหนึ่งต่อศูนย์เปิดบ้านเสมอฮามสตาร์ทศูนย์ต่อศูนย์และเปิดบ้านแพ้เดกเกอร์ฟอร์ศูนย์ต่อหนึ่งส่วนซิริอุสนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมธุรการก็ยังลุ่มลุ่นดอนอยู่นะครับชนะสี่เสมอศูนย์แพ้หกเข้าวินไปห้าจบเกมสูงไปเจ็ดเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มวันเบิร์กเจ็ดต่อศูนย์ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกแพ้ฮามสตาร์ทสองต่อหนึ่งบุกแพ้ฮักเคนสามต่อสองและบุกแพ้เอฟบอกนะครับหนึ่งต่อศูนย์ฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดนะครับวานาโมยิงสิบสี่เสียแปดผลต่างบวกหกเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมส่วนซิริอุสยิงยี่สิบห้าเสียสิบสามผลต่างบวกสิบสองเฉลี่ยได้ สองจุดห้า ลูกต่อเกมสิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านวานาโมน่าจะใช้งานอันเบียนอาเดมี่ออสการ์โจแฮนสันอัดดินเซลโควิชส่วนซิริอุสนะครับวันนี้ใช้เมลเกอร์ไฮเออร์ทัสริงแมทธิวและโจอาคิมพอสซันครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้วานาโมต่อปอราคาสองเสมออัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับวานาโมชนะจ่ายอยู่ที่หนึ่งเท่าและซิริอุสชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เท่าส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่สองลูกครึ่งครบสามราคาสองอยู่ที่สองลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้วานาโมชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดสอง เท่าซิริอุสชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดแปดหก และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดห้า เท่าครับเจ้าบ้านวานาโมนะครับเก็บใช้ได้ถึงสามจากสี่เกมที่ผ่านมาในลีกจึงน่าจะลงสนามต่อเนื่องด้วยความมั่นใจครับรวมถึงเกมเหย้าล่าสุดนะครับเพิ่งปราบเอฟบอกทีมรองจ่าฝูงส่วนซิริอุสนะครับอาจไล่ถล่มวันเบิร์กเจ็ดต่อศูนย์แต่คู่แข่งคือทีมบวยบวกกับเป็นเกมเหย้าด้วยนะครับหากว่าเฉพาะเกมเยือนนั้นเป็นจุดอ่อนนะครับหลังเสียท่าไปสี่จากห้านัดที่ผ่านมาล่าสุดก็ออกไปโดนฮามสตาร์ทีมอันดับที่สิบทุบมาหนึ่งต่อสองดังนั้นให้น้ำหนักไปที่เจ้าถิ่นที่เล่นในบ้านได้ดุดันนะครับน่าจะเบียดเข้าวินเหนือซิริอุสไปได้ไม่ยากครับราคาปอปอนะครับวางบอลต่อไปดีที่สุดครับคุณที่เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อไปที่วานาโมนะครับในเลทปอปอครับฟันธงวานาโมชนะซิริอุสสองประตูต่อหนึ่งจัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่สามนะครับเราบินไปกันที่อังกฤษในศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างโคเวนทรีนะครับเปิดสนามเดอะโคเวนทรีบิลดิ้งโซไซตี้นะครับพบกับทางด้านฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับโคเวนทรีอยู่อันดับที่สิบเก้าลงเล่นไปเจ็ดนัดครับชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้สองเก็บได้เจ็ดแต้มเข้าอยู่ที่ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเจ็ดลงเล่นไปเจ็ดนัดครับชนะสองเสมอสองแพ้สามเก็บได้แปดแต้มเข้าอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านโคเวนทรีเล่นไปสามนัดครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ศูนย์เข้าอยู่ที่ สามสิบสามามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับเล่นเกมเยือนไปสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเข้าอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นโคเวนทรีที่ทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับเอาชนะไปสองครั้งนะครับเสมอกันสองครั้งและฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ชนะไปได้หนึ่งครั้งเกมล่าสุดครับฮัดเดอร์ฟิลด์เปิดบ้านแพ้โคเวนทรีศูนย์ต่อสี่ส่วนเกมล่าสุดในบ้านโคเวนทรีนะครับเป็นโคเวนทรีที่เปิดบ้านชนะฮัดเดอร์ฟิลด์สองต่อศูนย์และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นโคเวนทรีนะครับห้านัดล่าสุดครับกินตังฮัดเดอร์ฟิลด์ไปได้สามครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกันห้านัดล่าสุดจบต่ำไปสามครั้งครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกการของโคเวนทรีช่วงหลังนี้หนักไปทางเสมอนะครับโดยชนะสามเสมอสี่แพ้สามเข้าวินไปสี่จบเกมสูงไปหกเกมล่าสุดบุกแพ้คาร์ดิฟนะครับสามต่อสองส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอวัตฟอร์ดสามต่อสามเปิดบ้านเสมอซันเดอร์แลนด์ศูนย์ต่อศูนย์และเปิดบ้านชนะมิดเดิลสโบนะครับสามต่อศูนย์ส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกการชนะสี่เสมอสองแพ้สี่เข้าวินไปห้าจบเกมสูงไปหกเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอสโต๊กซิตี้สองต่อสองส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกชนะเวสต์บรอมอัลเบียนนะครับหนึ่งต่อสองบุกเสมอมิดเดิลสโบหนึ่งต่อหนึ่งและบุกแพ้พลีมัธนะครับสามต่อหนึ่งฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดนะครับโคเวนทรียิงสิบเก้าเสียสิบสี่ผลต่างบวกห้าเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกมส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับยิงสิบห้าเสียสิบห้าผลต่างเป็นศูนย์เฉลี่ยได้ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมสิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านโคเวนทรีน่าจะใช้งานเลียมเคลรี่เคซี่พาลเมอร์แมตต์ก็อตเดนส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับใช้แจ็ครูโดนี่แมทธิวเพรียสันและซอบาโทมัสครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเลราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้โคเวนทรีต่อครึ่งลูกราคาสองครึ่งกับลูกอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับโคเวนทรีชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง และฮัดเดอร์ฟิลด์ตอนนี้เป็นน้ำลดนะครับจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่สองลูกครึ่งราคาสองอยู่ที่สองลูกครึ่งกบสามครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้โคเวนทรีนะครับชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหนึ่งฮัดเดอร์ฟิลด์ชนะจ่ายอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดห้าสี่ ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับโคเวนทรีถ้าต่อครึ่งลูกนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้ครั้งเดียวส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับถ้ารองครึ่งลูกนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้ง สูงในเลทสองลูกครึ่งนะครับโคเวนทรีเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับสูงสองลูกครึ่งเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งครับแมตช์นี้นะครับขอมองต่างและเชื่อว่าฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์จะไม่แพ้กลับออกไปครับแม้ศักยภาพของทีมรวมไปถึงมาตรฐานของนักเตะอาจจะไม่หนีกันมากดีไม่ดีอาจจะเป็นรองกว่าหน่อยๆด้วยซ้ำครับทว่าผลงานตลอดสามนัดท้ายในลีกสามารถกำชัยไปได้ถึงสองแบบไม่แพ้ใครอีกด้วยนะครับและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่าหกประตูช่วยกู้สถานการณ์จากโซนแดงขึ้นมาหายใจอยู่เหนือตมแบบสบายๆครับสอดคล้องกับเจ้าถิ่นโคเวนทรีผลงานก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับหลังไร้ชัยยาวห้าเกมลีกที่ผ่านมาเสมอสี่และแพ้ไปอีกหนึ่งนะครับและโดนทะลวงแนวรับยับเยินร่วมๆแปดเม็ดเลยนะครับครั้นจะฝากความหวังให้พังสกอร์เก็บชัยณเวลานี้นะครับห่วงเรื่องเสียประตูดีกว่าครับเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมของทั้งสองฝ่ายนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองประคองสกอร์รอรับทรัพย์ครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอรองไปที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับในเรทครึ่งลูกครับฟันธงคู่นี้เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งจัดไปครับ และคู่ที่สี่คู่สุดท้ายในวันนี้นะครับเราไปกันที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับเป็นการพบระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเปิดสนามเอสตาดิโอโชเซ่อันวาราสนะครับพบกับทางด้านริโออาฟครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองสิบห้าตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในตารางคะแนนตอนนี้นะครับสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่อันดับที่สามลงเล่นไปห้านัดครับชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ศูนย์เก็บได้สิบสามแต้มเข้าที่ แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ ส่วนริโออาฟนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสาม ลงเล่นไป ห้า นัดครับชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง เก็บได้ ห้า แต้มเข้าอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนเล่นไป สาม นัดครับชนะทั้ง สาม นัดเข้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนริโออาฟนะครับเล่นเกมเยือนไป สอง นัดชนะศูนย์เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เข้าอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สถิติ Head to Head ห้า นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนครับเอาชนะไป สี่ ครั้งนะครับเสมอกัน หนึ่ง ครั้งและริโออาฟไม่เคยเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนได้เลยนะครับเกมล่าสุดนะครับริโออาฟเปิดบ้านแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนศูนย์ต่อหนึ่งส่วนเกมล่าสุดในบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเจอกันเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะริโออาฟสามต่อศูนย์และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับห้านัดล่าสุดครับกินตังริโออาฟไปได้ สาม ครั้ง เจ้าไป หนึ่ง ครั้งและริโออาฟกินตังสปอร์ติ้งลิสบอนไปได้ หนึ่ง ครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกันห้านัดล่าสุดจบต่ำไป สี่ ครั้งครับฟอร์ม สิบ นัดล่าสุดรวมทุกการของสปอร์ติ้งลิสบอนก็ยังร้อนแรงต่อเนื่องนะครับชนะเจ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งเข้าวินไปสี่จบเกมสูงไปห้าเกมล่าสุดบุกชนะสตอมการ์ดหนึ่งต่อสองส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะโมราเลนเซ่สามต่อศูนย์เปิดบ้านชนะฟามาริคาวหนึ่งต่อศูนย์และเปิดบ้านชนะวิเซล่านะครับสามต่อสองส่วนริโออาฟนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกการชนะสามเสมอสามแพ้สี่เข้าวินไปหกจบเกมสูงไปสามเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฟามาริคาวหนึ่งต่อหนึ่งส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกเสมอคาซาเพรียหนึ่งต่อหนึ่งบุกแพ้เอสโตริลสองต่อศูนย์และบุกแพ้อารัวก้านะครับสองต่อศูนย์ฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดครับสปอร์ติ้งลิสบอนยิงสิบเก้าเสียเจ็ดผลต่างบวกสิบสองเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกมส่วนริโออาฟนะครับยิงสิบสามเสียสิบสามผลต่างเป็นศูนย์เฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมสิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนน่าจะใช้งานเปโดรกอนซาเวสวิกเตอร์เกลเคเรสเปาลินโยส่วนริโออาฟนะครับวันนี้ใช้เซมานูเอลโจก้าและอังเดรเปเรล่านะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาได้ให้สปอร์ติ้งลิสบอนต่อสองลูกราคาสอง หนึ่งลูกครึ่งกับสองโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของสปอร์ติ้งลิสบอนตอนนี้เป็นน้ำล้นจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ริโออาฟชนะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่สามลูกราคาสองอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้สปอร์ติ้งลิสบอนชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เท่าริโออาฟชนะจ่ายอยู่ที่ เก้าจุดสี่แปด และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ หกจุดสามหก ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนถ้าต่อหนึ่งลูกครึ่งกับสองนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้หนึ่งครั้งส่วนริโออาฟนะครับถ้ารองหนึ่งลูกครึ่งกับสองนะครับเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สี่ครั้งสูงในเลทสามลูกนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดไม่เคยผ่านได้นะครับเสมอไปสองครั้งส่วนริโออาฟนะครับสูงสามลูกเจอห้านัดล่าสุดผ่านได้สองครั้งครับเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเป็นหนึ่งทีมแข็งแกร่งประจำลีกตอนนี้กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับห้านัดแรกในฤดูกาลนะครับพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดและเสมอหนึ่งสถานการณ์ตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงของตารางนะครับขณะที่ทีมเยือนริโออาฟนะครับผลงานย่ำแย่ไม่ชนะคู่แข่งมาสี่เกมติดเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านนะครับเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งกบสองแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะลิสบอนนั้นเหนือกว่าทุกๆด้านครับเกมรุกก็อันตรายทั้งเกียวเคเรสกับเปาลินโยก็เฉียบคมกันแบบสุดๆครับเกมนี้เลยมองว่าพวกเขาจะเปิดบ้านไล่บี้เอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับในเรทหนึ่งลูกครึ่งกบสองครับฟันธงสปอร์ติ้งลิสบอนชนะริโออาฟสามประตูต่อศูนย์จัดไปครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้นะครับเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกนะครับให้ต่ำนะครับสองลูกครึ่ง คู่ที่สองต่อวานาโมปอปอคู่ที่สามรองฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครึ่งลูกและคู่ที่สี่ต่อสปอร์ติ้งลิสบอนในเลทหนึ่งลูกครึ่งกับสองครับและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ